ไทยรัฐเชียร์ไทยแลนด์
อ่ะกลับมาพีท
ค่ะ
อย่างที่บอกไว้เมื่อสักครู่นะครับ เขียนแผนกันก็อยากให้แบไต๋ความสำเร็จหน่อยของซีเกมชุดนี้ว่ามีสไตล์การเล่นยังไง ก็เอาเป็นแท็กติกที่พอจะเปิดเผยกับคุณผู้ชมได้เลยครับพี่โชคเชิญครับ
ครับ
เชิญค่ะ
ก็ใช้ touch screen ที่ใช้ในการถ่ายทอดสดเลยนะครับ
เขียนเป็นมันอ่ะ ใช้เป็นมันอ่ะ
ลองดูนี่เป็นโค้ชเป็นโค้ชคนแรกที่
ใช้ไม่เป็นเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่โชคจับเลื่อนเลยนะ
ได้เขียนจริงๆอ่าเดี๋ยวผมช่วยด้วยนะครับ อันนี้คือแผนการเล่นของทีมชาติไทย
น่าจะรู้
เดี๋ยวลองดูให้ดู immersive ด้วยนะครับ อันนี้คือแผนการเล่นนะพี่โชค ตัวจริงที่ผมจัดมาเนี่ยน่าจะเป็นตัวจริงที่เจอกับกับเมียนมาจริงๆแท็กติกในการเล่นเราใช้วิธี
ค่ะ
หน้าหนาว
การเล่นยังไงอ่ะเชิญครับเขียนได้เลยครับ
เออ
ลุยเลยครับ
โอ้โห ด้วยทัชสกรีนด้วย
อ่า เขียน
เอา
นะครับ
เลยใช้มือเขียนได้เลยจะเขียนวิธีการเล่นกันเดี๋ยวผมช่วยอีกทีนึง
จิ้มจิ้มลากเลย
นะฮะก็นะครับผมจะคุยตั้งแต่หลังเนี่ยจะเป็นตอนแรกจะรายบุคคลก่อน
ครับ
นะครับเอ่อรายบุคคล
ค่ะ
จิ้มมั่วจะจิ้มมั่ว
ว่า ว่าชนินนะวันนี้คุณต้อง
อ่าวงได้เลยครับ
ต้องต้องมีหน้าที่อะไรบ้างนะครับว่าวันนี้คุณต้องสั่งเกมคุณต้องตัดการเคาะด้านข้างนะฮะแล้วก็ ไล่แต่ละคนอย่างพีรพัฒน์ก็บอกว่าเติมเกมลุกได้เต็มที่นะแต่ว่าเกมรับนะครับบางครั้งลุ่งรัฐกับพิรพัฒน์ต้องสัมพันธ์กัน
ครับ
นะลุงถ้าพิรพัฒน์ขึ้นนะลุ่งรัฐก็ต้องลงมาทดแทนนะตำแหน่งเพราะนั้นจะไม่ฟิกตัวว่าตัวเองขึ้นขึ้นไปเปิดเสร็จแล้วเนี่ยไม่ต้องกลับมาเร็วก็ได้
อ๋อก็คือก็คือการขึ้นเนี่ย
อ๋อ
overlap ไปปุ๊บเนี่ยก็ก็แทนตำแหน่งกัน
ถูกต้องแทนตำแหน่งกันแค่นั้น
นี่นี่ต้องใช้อย่างนี้
อ่า
นะครับอ๋อต้องใช้อย่างนี้ใช่ไหม
<laughs> นี่ต้องใช้อย่างนี้
ใช้เลยพี่โชคได้เลยครับจะขึ้น
ไม่ใช่ขีดอย่างเดียว
นะ
จอได้เลย
อย่าง
ขีดเป็นปากกาเลยบอกแผนวิ่ง
เออมีแต่ปากกาเรานะ
เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวยกไปไว้ให้เลยในห้องแต่งตัวดีไหม
โบราณ โอ้โหดีครับครับไม่รู้ไม่รู้ได้ทำต่อหรือเปล่านะ นะแล้วก็อย่างคู่ในเนี่ยนะฮะอย่างอาทิตย์กับธนบูรณ์เนี่ย
ค่ะ
ครับ
นะฮะบอกผมจะบอก back four ไว้ตลอดเวลาว่าการยืนนะฮะต้องเป็นฟันเฟือง เขาเรียกอะไรฟันปลานะฮะ
อ๋อ
ไม่ไม่ใช่ยืนยืนยืน
อ๋อ
back four นี้ยืนถ้ายืนลายเดียวกันเนี่ยนะฮะคู่ต่อสู้สามารถทรูช่องได้นะ
ครับ
ค่ะ
ฮะเพราะฉะนั้นการยืนนะคนหนึ่งขึ้นอีกคน cover นะฮะอีกสองคนนี้ก็ต้องเข้ามา
อ่า
cover
ไหนไหนกล้องลองเข้ามาดูหน่อยครับว่า
นะฮะพื้นที่
คือยืนยังไงครับเดี๋ยวผมช่วย
สารัตนี่นะฮะ ผมจะให้เป็นรูปพีระมิดทุกครั้งนะฮะผมจะไม่ค่อยให้สารัตเติมเกมเยอะ
อ๋อ ครับ
นะเพราะว่า
ค่ะ
ถ้าเกมโต้กลับเนี่ยสารัตต้องใครคู่ต่อสู้ต้องมาเจอสารัตก่อน
อ่าเดี๋ยวลองเจาะเข้าไปในในครึ่งครึ่งสนามของตรงถึงสารัตเนี่ยก็จะยืนลักษณะแบบนี้ในในทุกๆเกมครับ
ค่ะ
ครับในทุกๆเกมครับเพราะว่านะฮะผม ที่สำคัญที่สุดคือคือเราเคยเล่นกองหลังเนี่ยนะฮะ
ครับ
ถ้าสองคนนี้ประสานงานกันได้ดีนะอย่าง
ค่ะ
ธนบูรณ์บ้างบางครั้งอาทิตย์กับ เจ้าอดิศรก็เหมือนกันนะฮะขึ้นขึ้นคนซ้อนคนนะครับฟุตบอลมันจะแล้วก็ไอ้แบ็คทั้งสองข้างต้องเข้ามา
อืม
cover อีกอย่างที่เราเจอหนักสุดก็คือ เจอติมอร์
ค่ะ
นะเพราะติมอร์เนี่ยสารัชเนี่ยเขามีคนมา mark คู่เลยสารัชไปไหนเขาตามหมดนะครับนะฮะขนาดสารัชออกมากินน้ำเขายังตามมาเลย
อืม เอา
นะเพราะนั้น
อะไรก็หาไป
ครึ่งแรกก็ครึ่งแรกก็โอเคนะเอ่อยังยังไม่ค่อยปรับแต่พอครึ่งหลังผมบอกว่าสารัชจะดึงไปไหนก็ได้นะครับเอาไปเลยนะฮะแต่คนที่เล่นบอลก็คือ
อืม
ทิติพันธ์กับชนาธิป
อ๋อ
นะฮะลงมาเอาบอลนะฮะเพราะเพราะเขาไม่สนใจสองคนนี้นะเพราะฉะนั้นคนที่ทำเกมก็คือชนันกับ
ครับ
ชนาธิปกับทิติพันธ์
ครับ
นะครับแล้วก็อีกสองคนธนบูรณ์กับอาทิตย์ต้องเอาบอลขึ้นมาเล่นเลยนะเพราะเขาไม่ไม่ไม่สนใจใครเลยครับ
อ๋อ
ค่ะ
เขาเขารักสารัชคนเดียว
ครับ
เพราะฉะนั้นเกมที่เราเติมขึ้นไปที่ยิงไม่ได้หรืออะไรเงี้ยเพราะว่า เขาคอมแพคเยอะมากนะครับก็ก็บอลมันเหลือที่การจบประตูแค่นั้นเองวันนั้นนะ
ค่ะ
อ่ะ
ครับ
สามตัวหน้าบ้างครับ
สามตัวหน้านะฮะอย่างชนานันท์เองนะครับเอ่อเราจะเล่นเกมทุกครั้งเนี่ยตอนแรกจะดูคู่ต่อสู้ก่อนนะฮะ
ครับอ่าเริ่มเริ่มใช้คล่องนะ
นะฮะเริ่มดูคู่คู่ต่อสู้เราจะ
อ่าดีดี
mark แดนไหนนะฮะตอนแรกก็ก็โอเคนะแดนแดนแดนสามก่อนนะแต่ว่าถ้าเราดูคู่ต่อสู้แล้ว
ครับ ครับ
ค่ะ
เอ่ออ่อนกว่าเรา
ค่ะ
นะเราก็ให้ชนานันท์เป็นตัวสกรีนนะฮะเป็นดีไซน์ในการ pressing
ครับ
เราจะเห็นทุกครั้งเลยว่าทุกคนนะพอชนานันท์ไปเนี่ยนะฮะทุกคนก็จะเข้าคู่หมดเลยนะเข้าคู่หมดเลย นะฟุตบอลยูยี่สิบสามในอาเซียน เอ่อเขาเอ่อ basic หรืออะไรเงี้ยเขายังไม่นิ่งพอเพราะนั้น
ครับ
ค่ะ
กองหลังหรืออะไรเขาต้องเตะทิ้งนะฮะเตะทิ้งก็ ก็เสร็จธนบูรณ์กับอาทิตย์ชนานันท์ไล่คู่ต่อสู้ปั๊บพิรพัฒน์เอ่อ
ลุงรัฐ
ไหนไหนลุงนัทอยู่ไหนละ
อ่าอยู่หลัง
เออ
เอาพีรพัฒน์กลับมาพีรพัฒน์
อ่าพิรพัฒน์
ลุงรัฐไปอยู่ข้างหลังไม่
กลับมา
อ่าครับ
สลับกัน
ครับผม
โอ้ยไม่กลับ
ลุงรัฐไม่ยอม
ครับ
ไม่กลับ
ลงมานะ
ชนาทิพย์อยู่ฝั่งนี้ก่อนนะดูนะครับ
ครับ
ฮะชนานันท์นะครับ pressing ลุงรัตน์นะฮะเดินชิดคู่พิรพัฒน์ชิดคู่ชนาทิพย์ชิดคู่นะฮะทิติพันธ์นะฝั่งนี้ปล่อยทิ้งเลยลายนี้ทิ้งหมดเลย
โอ
นะครับ
้
cover สารัตมา cover นะครับพอไล่ปั๊บนะครับ บอลนะครับเขาส่งคืนประตูปั๊บชนานันท์มานะฮะเอ่อ ทิติพันธ์ไป
อืม
นะครับที่ชนานันท์มานูรูนคู่ปีกนะฮะ
โหรายละเอียดเยอะขนาดนี้เลยเนี่ย
นฤบดินทร์ครับผมครับสารัตโลนะคือคือบางทีถ้าอยากถ้าให้ชนานันท์ไล่คนเดียวก็เป็นลิงอะฮะถ้าไล่อย่างนี้
ครับ
ค่ะ
มันไม่จน นะครับเพราะนั้นนะฮะ
ใหญ่
นะครับ
สนุกมือ
เริ่มได้ฮะ
แกแกเพลินแล้วอันนี้แกเพลิน
ขอเลยได้ไหมฮะ
อย่าเขินดิอย่าเขินดิ
ครับ
อ่ะอันนี้ก็คือแท็กติกที่ใช้
ขอจะขอ มันมือ
ในในการ pressing ครับในการ
อ่า
pressing
ครับ
นะฮะ
ก็ตอนนี้ตอนนี้ภาพนี้ก็ไปถึงชาติในอาเซียนแล้วเขาก็รู้หมดแล้วเราเล่นยังไง อันนี้ก็คือจะเป็นสไตล์ที่มันไม่ตายตัวปรับเปลี่ยนได้
ไม่ ไม่ตายตัวนะฮะแล้วก็อีกอย่างสองคนนี้จะเห็นได้เลยนะฮะ จะสลับกันบ่อยมากนะฮะ
ค่ะ
ครับ
บางทีเอ่อถ้ามัน มันตื้อๆเอาโอเคสลับกันมั่งนะฮะแต่อย่างวันนั้นกับพม่าเนี่ยมันมันสลับกันก่อนเลยเรายังไม่ได้บอกเลย
อ๋อสลับเองเลย
นะทั้งนูรูนทั้งลุงรัตนะเพราะฉะนั้นเลยบอกว่ากลับมาที่เดิมก่อนเถอะบอลวันนั้นพม่าเขาโต้กลับดีมากนะก็ขึ้นมาสี่คนนะฮะที่ที่ขึ้นมาถ้าในในในทีวีมันอาจไม่เห็นหมดนะแต่ในสนามนะผม
ค่ะ
อืมมันเห็นกว้างครับ
ผมรู้สึกกลัว นะเพราะเขาเขาขึ้นโต้มาสี่คนเลยเราเหลือนะฮะมีลูกหนึ่งที่สารัตนะครับ ได้บอลแล้วยิง ยิงประตูครับ
ครับ
แล้วติดติด back four เขา
ค่ะ
พอติด back four เขาเขาโต้กลับนะฮะเหลือสองคนเลย เขาขึ้นมาสี่เขาพุ่งมาแบบ
อืม
นะฮะแบบว่าแบบร้อยเมตรมาเลยอ่ะ
ทิ้งท้ายช่วงนี้พี่โชคครับฝากถึงผลงานของทีมชุดนี้เพราะว่าต้องต่อยอดไปโอลิมปิกในรอบสุดท้ายต่อ
ก็อย่างที่บอกนะฮะชุดนี้นะฮะเมื่อกี้อย่างเห็นในรูปแล้วเขาอยู่ด้วยกันมาตั้งนานแล้วนะฮะก่อน
ครับ
ค่ะ
หน้าที่พวกผมเข้ามาด้วยนะเพราะฉะนั้น ผมเข้ามากับทีมงานซิโก้เนี่ยสองปีนะฮะที่อยู่กับชุดนี้นะเพราะฉะนั้นจะจะรู้เรื่องส่วนตัวอะไรทุกสิ่งอย่างคนไหนเล่นยังไง
ค่ะ
ครับ
อะไรเงี้ยนะฮะแล้วเราเราคุยกับน้องๆในเรื่อง พี่ขอนะในวันนี้ซ้อมชั่วโมงครึ่ง ไม่เคยไม่ไม่เกินชั่วโมงครึ่งอะนะฮะกับกับชุดนี้ครับชั่วโมงหน่อยๆนึงเล่นลิงก็ปาไปเท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้นะฮะแต่ว่าพอถึงว่าเกม
ครับ
โอเควันนี้เราขึ้นเกมนะนะฮะก็จะมีนะฮะทั้งสารัตหรือเจเองนะฮะ เขาก็จะบอกว่าเฮ้ยนิดนึงนะใช้เวลาสิบห้านาทีก็โอเคเดินเกม
ครับ
อันนั้นคือทำให้พวกผมทำงานง่ายนะฮะเขาก็โอเค
ค่ะ
pressing ปั๊บโอเคพอได้ปั๊บก็เปลี่ยนที่เราจะแท็กติกนิดๆหน่อยๆนะเพราะนั้นในเกมในสนามจริง เขาคือเป็นตัวตอบโจทย์ว่าวันนี้เล่นดีหรือไม่ดี
อืม
โค้ชอะ นิดหน่อย
ครับ
น้อยนิดนะฮะถ้าไม่มีฝีมือต่อให้โค้ชมูรินโญ่สิบคนก็ไม่มีอ่ะไม่มีทางชนะหรอกครับ
ครับ
นะต้องอยู่ที่ให้เครดิตพวกนักบอลไป
อ่า
ค่ะ
ก็ไม่ได้แชมป์หรอก
ผมชื่นชมนะครับ นี่คือสปิริตของทีมชาติไทยชุดนี้ ผลงานต่อไปในรุ่นนี้ก็ชุดใหญ่ก็มีปะปนไปด้วย แล้วก็ไปโอลิมปิกเราจะไปรอบสุดท้ายให้ได้ที่บราซิล
พิกัด นะฮะ
ค่ะ
นะครับก็หวังว่าผ่านที่กาตาร์แล้วไปบราซิลในรอบสุดท้ายในโควต้าสามทีมนะครับ ช่วงนี้ขอบคุณพี่โชคมากนะครับแล้วก็คุณ
ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ
นักเตะทุกคนด้วยนะครับ
ครับผม
ค่ะ
ขอให้ประสบความสำเร็จแล้วก็ร่ำรวยเป็นเจ้าสัวกันยิ่งขึ้นไป
แจ่ม
อ่า คุณจะพูดอะไรทิ้งท้ายไหมเจ ไม่มีนะ คุณจะไม่ขออะไรใช่ไหม
ครับ
ไม่ขออะไรใช่ไหม
ขออะไรได้บ้างอ่ะ
อ่ะคุณพูดเลยอ่ะทิ้งท้ายเป็นที่เจแล้วเดี๋ยวลาเลย
เออ
คุณกล้าขอเขาก็กล้าให้อ่ะคุณพูดเลย
<laughs> อ่า
คุณลุกขึ้นยืนเลย พูด
ขออะไร
เอาสิ
ไม่รู้หรอไปดิ
เอาสิ
ไปลุกไป
เอากล้าๆหน่อยดิ ทีนี้ไม่กล้าอ่ะพูดเลย
ลุกดิ ลุกดิ อ๋อ
มาไทยรัฐทั้งที
สองสามเดียวใช่ปะล่ะ
ไทยรัฐทีวีสปอนเซอร์หลักเชียร์บอลไทยเลยนะ
เออคุณ อ้าวเออ
ครับ ก็ ขอบคุณไทยรัฐทีวีครับ ที่ถ่ายทอดบอลสด เอช ดี ชัดแจ๋วครับผม
อ้าว
เออ
ไม่ขออะไรเหรอ
ขอที่บอกให้คุณขอไม่ได้ไงขอบคุณ
ขอขอ
ขอให้รักพวกผมด้วยนะครับ
เออ
อ่าโอเคปิดได้ดีครับ ขอบคุณทุกคนนะครับพักสักครู่เดี๋ยวกลับมาครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ใจไม่ถึงนี่หว่า
ไทยรัฐเชียร์ไทยแลนด์